โอ้ยน้อ ชีวิตเฮานี่ ไปไสไปไสกะบ่มีคนเว้าคนนำเลย สิไปเว้ากับอันนี้มันกะย่างหนีเสย พุ้น ย่างไป แกว่งหางดิกๆ สิย่างไปหากะย่างหนี นี่ล่ะน้อ ชีวิตคนเฮา มีขึ้นกะขึ้น มีลงกะลง ไปหาไผกะบ่ได้ ขนาดบักเลี้ยงอยู่เฮือน มันกะบ่เว้านำ ดีตั๊ว มันบ่กัดเอา เฮ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด หางกะสั่นดิกๆ อยู่ ย่างหนีเสยตุ้ย ปานเพิ่นคัก เฮ้ย บ่ต้องกินข้าวนำเด้อ ตอนแลงหั่น บ่หามาเกียมาป้อนดอก เฮ้ย ไปก่อนดอก ย้านมันสวบขา